เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนพลิกฟันธง ไทย VS สิงคโปร์เหลือจะเชื่อ AI บอกเป็นแบบนี้ เมื่อเสียงนกหวีดการแข่งขันกำลังใกล้จะดังขึ้นทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สายตาทั้งหมดต่างจับจ้องมาที่เกมระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติสิงคโปร์ แม้จะดูเหมือนเป็นเกมธรรมดาในสายตาบางคน แต่ความจริงแล้วมันคือศึกศักดิ์ศรีศึกแห่งการพิสูจน์ตัวตนของสองชาติที่มีความภาคภูมิใจในฟุตบอลอย่างลึกซึ้ง ไทยที่ถูกมองว่าเป็นเบอร์หนึ่งแห่งอาเซียน และสิงคโปร์ที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต ต่างมีเรื่องราวที่ทำให้เกมนี้กลายเป็นมากกว่าการแข่งขันฟุตบอล มันคือสงครามแห่งความเชื่อความศรัทธาและความหวังของคนทั้งชาติ เอ ไอ วิเคราะห์ก่อนเกมนี้อย่างน่าตกใจ เมื่อระบบอัจฉริยะหลายตัวจากทั่วโลก เช่น Opta Google เอ ไอ และระบบจำลองผลจากหลายแพลตฟอร์มชื่อดัง ได้ทำการประเมินผลการแข่งขันล่วงหน้า และสิ่งที่ออกมาทำให้ทั้งแฟนบอลไทยและแฟนบอลสิงคโปร์ต้องอึ้งไปตามๆกันเพราะผลการจำลองกว่า หนึ่งแสนครั้งให้คำตอบในแบบที่เหลือจะเชื่ออย่างแท้จริง เอ ไอ บางระบบทำนายว่าโอกาสที่ไทยจะชนะนั้นสูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือสถิติที่บอกกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขององค์การจำลองนั้นสิงคโปร์สามารถยันเสมอได้และในอีก แปดเปอร์เซ็นต์ พวกเขากลับเฉือนชนะทีมชาติไทยไปแบบพลิกล็อก เอ ไอ วิเคราะห์ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนว่าทีมชาติสิงคโปร์ภายใต้โค้ชชาวต่างชาติคนใหม่ได้พัฒนาแท็กติกที่เน้นความแน่นในเกมรับการเล่นบอลเร็วสวนกลับและความเข้าใจในรูปแบบฟุตบอลสมัยใหม่มากขึ้น ต่างจากอดีตที่พวกเขามักจะเน้นเกมตั้งรับแบบดั้งเดิมและขาดความหลากหลายในการเข้าทำ ในขณะที่ทีมชาติไทยเองแม้จะเต็มไปด้วยนักเตะชื่อดังทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์ สุภโชค เอกนิษฐ์หรือผู้เล่นจากเจลีกที่ถือว่าเป็นกำลังหลักแต่สิ่งที่ เอ ไอ ตั้งคำถามคือความต่อเนื่องในการเล่นและความสมดุลในเกมรับ โดยเฉพาะในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของเกมที่ไทยมักจะเสียสมาธิและเสียประตูง่ายเกินไปในหลายแมตช์ที่ผ่านมา นั่นทำให้ระบบ เอ ไอ ประเมินว่าความแข็งแกร่งของไทยอาจยังไม่สมบูรณ์ในแง่ของทีมเวิร์คภายใต้ความกดดัน เอ ไอ ยังได้วิเคราะห์เชิงลึกในเชิงจิตวิทยาโดยใช้ระบบ Machine Learning ที่ประเมินอารมณ์ของผู้เล่นจากสื่อสังคมออนไลน์ พบว่าผู้เล่นไทยมีระดับความมั่นใจสูงแต่ก็แฝงไปด้วยความกดดันจากความคาดหวังของแฟนบอลในประเทศ ในขณะที่ผู้เล่นสิงคโปร์กลับมีทัศนคติที่ผ่อนคลายกว่า มองเกมนี้เป็นโอกาสในการพิสูจน์ตัว ไม่ใช่ภาระต้องชนะทำให้พวกเขาอาจเล่นได้เป็นธรรมชาติกว่าในบางจังหวะสำคัญ เมื่อ เอ ไอ จำลองสถานการณ์เกมพบว่ารูปแบบการแข่งขันที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ ไทยจะครองบอลมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะเจอเกมสวนกลับที่อันตรายจากสิงคโปร์ในช่วงครึ่งหลัง โดยเฉพาะจากผู้เล่นริมเส้นที่มีความเร็วสูง เอ ไอ วิเคราะห์ว่าโอกาสที่ไทยจะยิงประตูแรกเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม จากการประสานงานระหว่างสุภโชคและธีรศิลป์ ส่วนสิงคโปร์อาจได้โอกาสตีเสมอในนาทีที่ หกสิบสาม จากลูกสวนกลับที่รวดเร็ว แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องตกใจคือ ผลการจำลองบางส่วนของ เอ ไอ ระบุว่าเกมนี้อาจจบลงด้วยผลเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง หรือไม่ก็ไทยชนะแบบหืดจับ สองถึงหนึ่ง และยังมีบางโมเดลที่กล้าพยากรณ์ว่าถ้าไทยเล่นพลาดในแนวรับเหมือนเกมกับมาเลเซียก่อนหน้านี้ สิงคโปร์อาจสร้างปาฏิหาริย์เฉือนชนะได้ สองถึงหนึ่ง ด้วยลูกฟรีคิกช่วงท้ายเกม ซึ่งเมื่อข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่ในโซเชียล มีแฟนบอลจำนวนมากถึงกับถล่มคอมเมนต์ว่าไม่มีทาง แต่ในอีกฝั่งหนึ่งแฟนบอลสิงคโปร์กลับมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณของยุคใหม่ของพวกเขา เอ ไอ ยังได้ทำการวิเคราะห์เชิงประวัติศาสตร์ โดยย้อนดูสถิติการพบกันระหว่างไทยและสิงคโปร์ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพบว่าไทยเหนือกว่าอย่างชัดเจนโดยชนะถึง สิบสี่ ครั้งเสมอ สี่ และแพ้เพียง สอง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือในทุกเกมที่สิงคโปร์ชนะ สภาพสนาม และสภาพอากาศ มักเป็นปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนผลลัพธ์ได้ โดย เอ ไอ วิเคราะห์ว่าหากสนามในวันแข่งขันมีฝนตกหรือพื้นสนามลื่น โอกาสที่ไทยจะเล่นพลาดมีสูงขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปกติเพราะไทยมักจะพึ่งพาการต่อบอลสั้นและจังหวะเทคนิคที่ต้องอาศัยพื้นสนามที่ดี อีกหนึ่งสิ่งที่ เอ ไอ วิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจคือสไตล์การเล่นของทั้งสองชาติในเชิงยุทธวิธี เอ ไอ สรุปว่าไทยเน้นการครองบอลและเปิดพื้นที่ ส่วนสิงคโปร์เน้นการตั้งรับและสวนกลับเร็ว ความแตกต่างนี้ทำให้รูปเกมอาจออกมาในลักษณะที่ไทยต้องเผชิญกับกำแพงเหล็ก และต้องหาวิธีเจาะให้ได้ภายใน เจ็ดสิบ นาทีแรกเพราะถ้าทำไม่ได้เกมมันจะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ เอ ไอ ยังชี้ว่าผู้เล่นคีย์แมนของแต่ละทีมจะเป็นตัวตัดสินผลการแข่งขัน สำหรับไทย เอ ไอ เลือก สุภโชคสารชาติ ว่าเป็นจุดที่สร้างความแตกต่างมากที่สุด เพราะมีความเร็วการตัดสินใจเฉียบคมและการเล่นในพื้นที่แคบได้ดีส่วนของสิงคโปร์ เอ ไอ ชี้ไปที่ อีครามริฟอฟี่ ปีกซ้ายตัวจี๊ดที่มีสปีดจัดและยิงไกลได้แม่นยำ เอ ไอ ยังนำข้อมูลจากระบบติดตามความฟิตของผู้เล่นมาประเมิน ซึ่งเผยให้เห็นว่าทีมชาติไทยมีค่าเฉลี่ยความอึด สตามิน่า อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มีแนวโน้มลดลงชัดเจนในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ขณะที่สิงคโปร์แม้จะมีความฟิตโดยรวมต่ำกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มีแนวโน้มฟื้นตัวเร็วกว่าในช่วงพักครึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่าช่วงท้ายเกม ไทยต้องระวังไม่ให้ความล้าเป็นจุดอ่อน ในอีกมุมหนึ่ง เอ ไอ วิเคราะห์ในแง่จิตวิทยาแฟนบอลพบว่ากระแสความมั่นใจในโลกออนไลน์ฝั่งไทยสูงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้แสดงความเห็นเชื่อว่าไทยจะชนะขาด แต่ในขณะเดียวกัน เอ ไอ มองว่าแรงกดดันจากแฟนบอลที่มากเกินไป อาจกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้เล่นบางคนเล่นผิดพลาด เพราะความคาดหวังสูงเกินขีดจำกัดของมนุษย์ ซึ่งระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ว่าความเครียดส่งผลต่อความแม่นยำในการยิงประตูได้ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้าสู่การจำลองสถานการณ์ในช่วงต่อเวลา เอ ไอ ทำนายว่าถ้าทั้งสองทีมเสมอกันหลังครบ เก้าสิบ นาทีไทยจะมีโอกาสชนะในช่วงต่อเวลาอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่น แต่ถ้าเข้าสู่การดวลจุดโทษสิงคโปร์กลับมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากผู้รักษาประตูของพวกเขามีสถิติการเซฟจุดโทษที่ดีกว่า ข้อมูลอีกประการที่หลายคนคาดไม่ถึงคือ เอ ไอ ยังได้ใช้เทคโนโลยี Vision Model วิเคราะห์จากวิดีโอการซ้อมของทั้งสองทีม พบว่านักเตะสิงคโปร์มีรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไปมากในช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะการใช้เกมด้านข้างและลูกโยนยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมไทยมักมีปัญหาในการรับมือ เอ ไอ ถึงกับให้คะแนน โอกาสที่ไทยจะเสียประตูจากลูกครอสสูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเกมนี้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เอ ไอ ก็ให้ข้อมูลที่เป็นบวกสำหรับไทยว่า ศักยภาพเกมรุกของไทยยังเหนือกว่าหลายเท่า โดยเฉพาะในช่วงที่คู่แข่งเริ่มล้า ไทยมีโอกาสยิงเข้ากรอบเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สามจุดสอง ครั้งต่อเกมในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาทองที่ไทยมักได้ประตูสำคัญ เอ ไอ ยังได้ประเมินแนวโน้มการเปลี่ยนตัว โดยคาดว่าโค้ชทีมชาติไทยจะเลือกใช้ผู้เล่นสำรองอย่างบดินทร์ ผาลาหรือสุพนัทเหมือนตาเพื่อเพิ่มความเร็วในเกมรุกช่วงท้าย ซึ่งเป็นจุดที่อาจทำให้ผลการแข่งขันพลิกกลับมาเป็นของไทยอย่างเฉียดฉิว อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้แฟนบอลหลายคนต้องขนลุกคือเมื่อระบบ เอ ไอ ที่จำลองผลด้วยเทคโนโลยี Deep Learning สรุปประโยคสุดท้ายไว้ว่า เกมนี้อาจไม่เป็นไปตามคาดการณ์ของมนุษย์ เพราะทีมที่ควรชนะอาจไม่ใช่ทีมที่มีสถิติดีกว่า ซึ่งประโยคนั้นทำให้หลายคนตีความว่า เอ ไอ อาจกำลังสื่อว่าสิงคโปร์มีสิทธิ์สร้างปาฏิหาริย์ในค่ำคืนนั้นก็เป็นได้ ในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้และ เอ ไอ เองก็ย้ำไว้ว่า ข้อมูลไม่สามารถวัดหัวใจนักสู้ได้ ซึ่งเป็นคำกล่าวที่สะท้อนความจริงอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยหรือสิงคโปร์ สุดท้ายแล้วเกมนี้จะถูกตัดสินด้วย หัวใจ และจังหวะ มากกว่าตัวเลขใดๆ ก่อนเกมเริ่มไม่กี่ชั่วโมงเสียงเชียร์ของแฟนบอลเริ่มดังขึ้นทั่วสนาม ราวกับคลื่นที่ถาโถมแห่งศรัทธา เอ ไอ อาจวิเคราะห์ได้ทุกอย่างแต่สิ่งที่มันไม่อาจทำนายได้ คือพลังแห่งความเชื่อของคนไทย ที่พร้อมจะหนุนหลังทีมรักให้เดินหน้าอย่างสุดใจ แม้ เอ ไอ จะบอกว่าสิงคโปร์มีสิทธิ์พลิกล็อก แต่ในหัวใจของแฟนบอลไทยไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ ผลสุดท้ายจะออกมาเป็นเช่นไรไม่มีใครรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเกมนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอาเซียน ที่ทั้งสองชาติจะต้องพูดถึงไปอีกนาน ไม่ว่าจะจบแบบไหนมันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ เอ ไอ เองยังยอมรับว่าไม่สามารถวัดได้ด้วยข้อมูลเพียงอย่างเดียว เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมของตัวเลข แต่มันคือเรื่องราวของความฝันความหวังและหัวใจของคนทั้งชาติ และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ฟุตบอลไทยยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจ ของคนทั้งประเทศและแม้ เอ ไอ จะบอกว่าโอกาสพลิกล็อกมีแต่แฟนบอลไทยรู้ดีว่า หัวใจของนักรบสยามไม่มีวันยอมแพ้